สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับ เหมือนเช่นเคยครับพบกันแต่ละครั้งผมก็จะนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมได้ข้อมูลมาจากเพจคุณโบ๊ท ตามข้อมูลบอกว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเทพที่ดูแลรักษาเรานั้นคือใคร เทพที่ดูแลเรานั้นคือใครตามเพจคุณโบ๊ทเขาก็บอกว่ามันมีวิธีนะครับมีวิธีให้ทำตามวิธีนี้แล้วเราก็จะรู้ว่า เทพที่คุ้มครองเราปกปักรักษาเรานั้นคือใคร ตามข้อมูลบอกให้ทำอย่างนี้นะครับ ภาวนาตอนกลางคืนภาวนาตอนกลางคืนนะครับหลังจากที่เราไหว้พระสวดมนต์แล้วนะครับ หลังจากไหว้พระสวดมนต์ ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดรบรรดาแล้วภาวนาคาถาบทนี้สามจบนะครับสามจบ แล้วนั่งสมาธินะครับนั่งสมาธิให้จิตใจสงบ แล้วนอนนะครับแล้วนอน ทำไมถึงต้องนั่งสมาธิเพราะว่าการนั่งสมาธิจะทำให้เรานั้น จิตสงบ จิตสงบพอจิตสงบปุ๊บคาถาบทนี้ก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ท่องคาถาอย่างนี้นะครับสามจบ พุทธังแยกสว่าง ธัมมังแยกสว่างสังฆังแยกสว่าง พุทโธอรหังกะโรจุติ พุทธังแยกสว่างธัมมังแยกสว่าง สังฆังแยกสว่าง พุทโธอรหังกะโรจุติ พุทธังแยกสว่างธัมมังแยกสว่าง สังฆังแยกสว่าง พุทโธอรหังกะโรจุติ สามจบนะครับ ตั้งใจ ทำสมาธิทำจิตให้นิ่ง แล้วท่องสามจบนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยบอกไว้ว่าถ้าเรานอนหลับไปแล้วในช่วงเวลาที่เรานอนหลับนั้น เราจะเห็น นะครับเทพที่มาดูแลเราจะมาในรูปแบบใดก็แล้วแต่ ก็จะจะทำให้เราได้ได้รู้สึกได้ว่า คือใครนะครับก็ลองดูนะครับผมบอกไว้เสมอนะครับการจะใช้คาถาให้ได้ผลนั้นเราต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมคิดดีพูดดีทำดีถือศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ผิดลูกผิดเมียไม่พูดผิดในกามนะครับไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพสุราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเครื่องดองของเมาต่างๆสุรายาเสพติดทั้งหลายไม่ยุ่งเกี่ยวเลยเรียกว่าการถือศีลห้า การที่เราถือศีลห้าศีลรักษาเราแล้วคาถาที่เราใช้ก็จะได้ผลดีครับโอเคครับพระคุ้มครองครับสวัสดีครับ